สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ขอนำพี่น้องเข้าสู่รายการพระคำนำชีวิตของคริสตจักรเบธเลเฮม เพื่อที่จะเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจด้านจิตวิญญาณของพี่น้องสมาชิกวันนี้ผมอยากจะให้หัวข้อที่ชื่อว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณี จากพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าได้มีใจความว่าจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ย จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์และทั้งสิ้นที่อยู่ภายใน ข้าจงจงถวายสาธุการแด่พระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ ผู้ทรงอภัยความชั่วทั้งสิ้นของเจ้าผู้ทรงรักษาโรคภัยทั้งสิ้นของเจ้าผู้ทรงไถ่ชีวิตของเจ้า มาจากหลุมมรณะ ผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้เจ้าผู้ทรงให้ เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้าวัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี พี่น้องที่เคารพรักครับพระวจนะของพระเจ้าที่มาหนุนใจเราในวันนี้ อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญศึกษาพระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้เพราะว่าในการติดตามพระผู้เป็นเจ้า ในชีวิตของเรา มีจำนวนพี่น้องที่เป็นคริสเตียนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ เขามีทัศนะมุมมองความคิดแบบนี้นั่นก็คือว่าเขาจะขอบพระคุณพระเจ้าต่อเมื่อเขาได้รับสิ่งที่ เป็นคำตอบหรือสิ่งที่ เกิดขึ้นเพื่อเป็นความพึงพอใจของตนเองเท่านั้นแต่ถ้าหากสิ่งนั้นเขาไม่ได้ คำตอบหรือไม่ได้ตามที่ใจตัวเองปรารถนาเขาก็จะไม่มีการขอบพระคุณพระเจ้าแต่วันนี้พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเรา ซึ่ง ไม่ว่า ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามเราจะเผชิญกับวิกฤตปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยไม่สบายไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจปัญหาครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ยังมีจิตใจแห่งการสำนึกขอบพระคุณพระเจ้าอยู่ทุกเวลาดังนั้นสถานการณ์ของพระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่ากษัตริย์ดาวิด ได้โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าและก็บอกว่าขอขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีในชีวิตของท่านไม่ว่าท่านจะดำเนินชีวิตอย่างไร ท่านจะมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อย่างไรก็ตามหรือว่าจะตกต่ำอย่างไรก็ตามแต่พระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้ก็หนุนใจให้เรามีการขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นพระคำนำชีวิตที่มาถึงเราทั้งหลายในวันนี้อย่างน้อยนะครับอยากจะนำมาถึงเราสามประการด้วยกัน ประการแรก ให้เรามีจิตใจแห่งการเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้องครับมีหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะมีจิตใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้ามีจิตใจแห่งการสรรเสริญยกย่องพระเป็นเจ้า ถ้าเราดูในพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรม ลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า เป็นเรื่องหนึ่งที่พระเยซูได้หยิบยกออกมานั่นก็คือว่ามีคนโรคเรื้อนสิบคน เผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคในสมัยนั้นโรคเรื้อนก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะรักษาหายได้ แต่เขาก็ยังมีความเชื่อว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะรักษา ให้หายจากการเป็นโรคเรื้อนนั้นก็คือต้องไป หา หรือว่าให้พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยรักษาให้หาย แต่เมื่อเขาได้ไป หาพระเยซูและพระเยซูก็ทรงรักษาเขา ให้หายจากการเป็นโรคเรื้อนสิบคนนั้น แต่มีอยู่คนเดียวเท่านั้นหนึ่งในเก้าคนนั้นที่กลับมา หาพระเยซูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มา ขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงรักษาเขาหายจากการเป็นโรคเรื้อน แต่ถามว่าเก้าคนนั้นล่ะหายไหมหายนะครับ แต่เก้าคนนั้นไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะมาขอบพระคุณพระเจ้าเขาก็อาจจะมีเป็นลักษณะแบบหลายๆคนที่เป็นเช่นนี้นะครับว่าเขาจะขอบพระคุณพระเจ้า หรือเขาจะไม่ขอบพระคุณพระเจ้าก็ได้คริสเตียนหลายคนก็มีความคิดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะหนุนใจแล้วก็อยากจะให้พี่น้องบอกว่าไม่อยากจะให้เรามีท่าทีอย่างนี้ในการที่ดำเนินชีวิตเชื่อและไว้วางใจพระเป็นเจ้าว่าเราจะขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณี นะครับเราจะหายโรคหรือไม่หายโรคเราจะขอบพระคุณพระเจ้า ประการที่สองที่อยากจะนำมาเรา ประการแรกนั้นให้เราเรียนรู้ ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้า ประการที่สองที่อยากจะนำมาเรามาถึงเราในวันนี้ก็คือว่าให้เรามีจิตใจแห่งการสำนึกสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า อยากจะนำเรามาถึงเรื่องของจิตใจแห่งการสำนึกจิตใจแห่งการสรรเสริญผู้เป็นเจ้า นะครับเพราะว่าผู้เขียนพระธรรมสดุดีบอกว่าใน พระราชกิจทั้งสิ้นอันทรงมีพระคุณของพระเจ้านะอย่าให้เราลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้า เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับลมหายใจที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ ถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่มีเราอยู่เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงนำเราหลายสิ่งหลายอย่างให้เรามีด้านสุขภาพร่างกายที่ดีให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่พระเจ้าก็ทรงให้เรา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่อยากให้เราอดอยากอะไรเราก็จึงขอบพระคุณพระเจ้าวันนั้นไอ้ครั้งนี้นะครับจึงบอกว่าขอให้เรามีจิตใจแห่งการสรรเสริญและก็ขอบพระคุณพระเจ้า ประการสุดท้ายที่อยากจะนำมาถึงเราทั้งหลายในวันนี้ แล้วเมื่อเรารู้ว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระคุณต่อชีวิตของเราอย่างไรแล้ว เราจะตอบสนองพระคุณของผู้เป็นเจ้าอย่างไรล่ะ นะครับ ในพระเจ้าของพระเจ้าที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีได้พูดถึงอยู่อย่างน้อยสองข้อนะครับที่บอกว่า ให้เราตอบสนองหรือแสดงท่าทีในการแสดงออกมาถึงเรื่องของการขอบพระคุณพระเจ้า นั่นก็คือ อันที่หนึ่งนะครับ ไม่ลืมที่จะขอบพระคุณพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อข้อสองได้พูดถึงบอกว่า ไม่อยากจะให้เราลืมพระคุณของพระเจ้าที่ทรงมีต่อชีวิตของทั้งหลายนะครับหลายคนก็มักจะลืม พระคุณของพระเจ้าที่ทรงมีต่อชีวิตของท่าน ยามที่ท่าน มีปัญหายามที่ท่านอ่อนแอยามที่ท่านเหนื่อยล้า แต่ท่านได้อธิษฐานวิงวอนต่อพระเป็นเจ้าขอรับการช่วยเหลือช่วยกู้จากพระเป็นเจ้าเมื่อพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานช่วยกู้ท่านท่านเข้าสู่ภาวะปกติแต่หลังจากนั้นหลายคนก็ลืมพระคุณของพระเจ้า นี่คือข้อแรกนะครับบอกว่าเราจะตอบสนองพระคุณของพระเจ้าด้วยการที่เราจะอุทิศตัวของเราที่เราจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเป็นเจ้าว่าเราไม่ลืมพระคุณของพระเจ้าแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับเราจึงมีจิตใจแห่งการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าซึ่งในพระเจ้าของพระเจ้าได้พูดถึงเรื่องของการโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเป็นร้อยกว่าครั้งนะครับที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีก็พูดถึงเรื่องว่าขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าจงโมทนาขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าของเราซึ่งเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นพระเจ้าที่มีพระคุณต่อชีวิตของเราเนี่ย ถึงร้อยกว่าครั้งนั่นแสดงว่าผู้เขียนพระธรรมสดุดีก็ได้ตระหนักดีว่าชีวิตของเขาที่เขาเป็นอยู่อยู่ได้เพราะพระคุณของพระเจ้านั่นเองวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องทั้งหลายพระธรรมนำชีวิตจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีสวัสดีครับ